If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีสล็อตกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กับ เอ ดี เอ็ม เกมค่าย พี จี นี้พี่เลิฟซะเหลือเกิน มาก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่ากลุ่มกันแจ็คพอตนี้เขาแจ้งเกมอะไรกันบ้างนะก็จะมียี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนาฬิกานะครับจะมีไดโนเสาร์กับน้องสาวถ้ำสุดเซ็กซี่ของเรานะท่านผู้ชม มาดงมาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะแตกโบรบะกระลำปรีกระลำดอกสักเท่าไหร่อ๋อเฮียอะไรวะวาร์ปหาย <laughs> โอเคมาก็คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใครที่อยากรู้ช่องเวลานะครับผมพูดคุยกันในกลุ่มนะครับผมก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะ <coughs> ก็อยู่กับเกมน้องไดโนเสาร์นะผมพกมา หนึ่งพัน ถ้วนกันเลย โอ้ย <coughs> หวังว่ามันจะปงจะปังนะวันนี้เสียงหล่อนะมีอะไรเนี่ย มาก็เริ่มที่แปดสิบบาทนะครับผม วางหน้ากระดงหน้ากระดานก่อน หวังว่ามันจะโบรบ้ากันตั้งแต่เริ่ม หวังว่าเยี่ยงนั้นเพราะกองทุยก่อนว่ะเพราะว่าตอนกลางคืนนี้มันเท่าไหร่จงไหลจัดเหมือนกันนะผม หลังจากที่เฮียเล่นมาประมาณเดือนนึงนะกลางคืนเนี่ย เออเกือบสองเดือนแล้วแหละ คือรอบดึกนี่บอกเลยว่าโคตรไหลครับไม่รู้เพราะอะไรนะดึกๆสงสัย คนไม่ค่อยปั่นกันไงเออไม่ค่อยมีใครแย่งดวงหรือเปล่า <laughs> คิดไปเองไหมวะ อยู่ในช่วงนั่นแหละท่านผู้ชมเออดวงด้วยช่วงด้วยนะดวงก็ส่วนหนึ่งอืม แต่ว่าสูตรนี้นะครับผมบอกเลย นะสูตรล้างความจังไรนั่นเอง <laughs> ก็พยายามดูเชิงกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมอย่าใจร้อนนะครับเล่นแบบเล่นอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมเกมหมุนเกมตู้นี้ มันไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรวะอย่าหวังว่าอุ้ยไว้วะอย่าไว้วางใจนะท่านผู้ชม โอ้ลิ้นพันกันเหลือเกิน ก็ปิดเทอร์โบกันปิดเทอร์โบกันดูเชิงกันลูก แต่มันเกลือๆอย่างวะ เทอร์โบทาปีนไปลูกหลังความจังไรทางความจังไรเพื่อน สะเทือนเรือนลั่นไปดิ ทำไมหูฟังไม่ได้ยินข้างเดียววะเพื่อนนะ โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าไปเพื่อน สวยงามเพื่อนเอออย่างนั้นเราจะบวกบวกบวกน้องไดเฮดนะครับท่านผู้ชมโอ้โห เอ บวก เค บวกสิบเต็มจอไปสิบพี่ เออมันต้องแบบนั้นแหละครับผม หนักหน่วงบอกเลยว่าหนักหน่วงจริงนะครับผมดอกนี้ เออเอาดิ ปากเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบโลลัว แล้วว่าอยากให้ได้ตั้งตัว โชะ โชะชึมชึมโชะตึงตึง bet สามสิบเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม เราจะมากระโดด bet หรือว่าเทคนิคการหยอดน้ำเข้าท่วมนั่นเอง เฮ้ย มาเหอะมาเหอะมาเหอะเพียรมาเถอะเพื่อน เอียดโอเคเรียบร้อยรู้เรื่องโรงเรียนจีน โอ้ my god ทำกับข้าได้เยี่ยงไรนะครับผมลูกจงลูกเจมาสวยอยู่ ทำไมเสียงมันได้เออใส่หูฟังแล้วไม่ได้ยินข้างเดียววะแปลกๆนะตั้งเสียงไงวะเนี่ย ตุบตุบตุบตับตับตับตุบตุบยังไงเพื่อนโอ้โห my god ยังกะ โอเคได้โอเคเรื่อยๆเรียงๆนะครับผมค่อยๆมา รอช่วงรอช่วงรอจังหวะโนจังหวะบอกมาครับผมเลขสี่บอกเจโอเคดูเรื่องโรงเรียนจีนนะครับผมตัวไอ้โอ้โหไม่มาวะมีวายทำเพื่ออะไรวะเนี่ย อุ้ยหนึ่งสองสามสี่นะครับผมท่านผู้ชมสี่องค์ครบองค์ประชมองค์ประกอบนะครับผมขึ้นฟรีสเปนหรือว่า scatter สี่หน่วย ภูเขาไฟลาเบิร์ดลาเบิร์ดไปเลยแบดหมุนนี้จะได้อะไรบ้างนะผมก็มาดูมาดูกันนะท่านผู้ชม หวังมันจะโบบะ คือพันหนึ่งนี่คือกะเลย สิบเค บวกบวกแน่นอนนะครับผมแต่ว่า ไม่รู้จะแตกนานหรือว่าเล่นนานหมุนนานหรืออีมาตูดก่อนก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยกด sub กดไลค์กันด้วยเด้อนะ อย่าลืมนะใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมนะมาแลกเปลี่ยนเทคนิคกันได้เลยนะ ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะท่านผู้ชมอย่าลืม เออฝากกดไลค์กันด้วย อย่าลืมนะอย่าลืมไลค์ด้วย โอเคท่านผู้ชมครับผมแปดหมุนได้ไปสี่สิบแปดอีกเหี้ยโคตรเกลือเกลือจริงอันเนี้ย โอ้โหอะไรกันวันนี้เพื่อนบลกุบลกักเลยโอ้โหคืออีกแล้วแปลกๆนะครับผมเวนี้ลายนี้มัน โอ้ซ้ำรอยป่าวะคือได้ฟิลิปปินส์แบบบ่อยๆแบบนี้คือน่ากลัวนะท่านผู้ชมมันจะไม่ค่อยจ่ายกันเนี่ย ยังไงวะเนี่ย โอ้โหว่าแปลกๆแล้วเดี๋ยวสี่หมุนนะท่านผู้ชม ยังไม่มายังยังยังไม่มา เหนื่อยนะบางทีนะเจอแบบนี้นะครับผม อย่างกันวันนี้เอออย่างนั้นแหละท่านผู้ชมได้เมื่อเอาหนึ่งหมุนแจกแต่หมุนจริงๆนะครับผมเกมนี้ <laughs> แจกแล้วแจกอีกโอ้โหไม่ตรงไม่ติดคำนวณกันเลย รู้สึกว่าเพลียๆช่วงนี้นะท่านผู้ชมเหมือนจะง่วง ดึกนี่มันช่างแบบ ปวดหัว ปัง โอเคมาเพื่อนสวยงาม เดี๋ยวเลยเรียกๆไอ้เพื่อนเพื่อนรักกันเลยโพดโอเคได้มาหนึ่งหมุนนะผู้ชม โอเครู้เรื่อง โอเคท่านผู้ชมก็ได้ไปสี่ร้อยนะโอ้โหมันจะเยอะโอเคไม่เป็นไรเป็นการเริ่มต้นที่ดีเฮ้อโอเคเมื่อกี้ก็ไปเข้าห้องน้ำมานะท่านผู้ชมก็ stop ไว้แล้วก็มาเล่นต่อกันเลยมาอยู่ๆก็ปวดกลางคงกลางคันโอ้โหมาเชยท่านผู้ชมไปเยี่ยวแป๊บเดียวโอเครู้เรื่องโรงเรียนจีนสุดยอดไดเฮดไดเฮดน้องไดเฮดมาเต็มจอท่านผู้ชมสวยงามนะครับผมเมื่อกี้น้องก็จะหัวโปกับน้องไดเฮดผสมพันธุ์กันเลยทีเดียวเชียวนะโอ้ my god มาแล้วสามพันนี่แหละนี่แหละที่รอคอยและลอยคอโอ้โหเออมา bet ห้าสิบเลยมาทาลวง bet กันบางบางโป๊ะบะไม่มาแล้วก็ต้องปิดเทอร์โบไปเนี่ยเทอร์โบรู้ว่าปิดก้อนนะครับผมล้างความจังไรด้วยเทอร์โบ spin แล้วแล้วก็มาหมุนธรรมดาต่อไอ้เพื่อนอู้ห้าสิบสวยงามตามทองพระรามแปดพระรามเก้ากันเลยเฮ้ยหวังว่าเองจะมานะรอบนี้นะขอร้องเลยโอ้โหสี่พันถ้วนนะผู้ชมลองดูด้านล่างเลยครับผมเออสวยงามสวยงามมารัวๆเพื่อนขอแบบหมุนเยอะๆเก้าอี้ก็ดังออดแอดออดแอดซะเหลือเกินนะวีตกตอนไหนก็ไม่รู้ตอนนี้อือ เค สิบ สิบ เค นะครับท่านผู้ชมบวก J บอกแล้วก็จะหัวโปกสวยงามสวยงามสวยงามไอเอลูกพ่อรอบเพื่อนเลขสิบนะครับแล้วก็น้องเข้ายาวมาน้องเข้ายาวโอ้โหไอเคเพื่อนรักหักเลมโหต่อด้วยโอ้โห เค เจ ดี วี ดี จริงของจริงอันเนี้ยไหลๆเลยวะสองพันเจ็ดครับท่านผู้ชมมาว่ะมันเริ่มมาแล้วโอเคไอเคลูกพ่อแต่เพิ่มหมดหนึ่งด้วยว่ะเกือบเอาจริงดิแถมแล้วแถมอีกแจกแต่หมุนขอติดคำนวณได้ไหมโอ้โหเราก็จะหัวโบกมา สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับต่อด้วย เค บวกสิบเต็มจอไปเพื่อนเอ้ยเหมือนไหลเหมือนไหลตอนนี้คือมือมันขึ้นว่ะเหมือนเฮียใจสั่นว่ะท่านผู้ชมคือตอนนี้ใจสั่นจริงกาแฟอะไรกินกินกาแฟเยอะเกินเพิ่มช็อตใจเต้นใจแตกตรงใจเต้นไปเลยมันจะช็อกโอเคไอ้เจบวกขิวไปเออให้มันดูเรื่องรู้ราวกันบ้างไอ้เคลูกพ่อสวยงามสองพันเอาหงเออเฮ้อสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบท่านผู้ชมมันมาแล้วนะผมเลขสองหมอนสุดท้ายหวังว่ามันจะแจกกันอีกนิดนึงขอสัก ยี่สิบ เค ถึงไหมปังเจ็ดร้อยสิบสวยงามสวยงามปังก็ไปหนึ่งทีไอเจลูกพ่อมาอย่างเงี้ยไงต่อโอ้โหมาทำไมอะไรวะวายไม่ติดคำนวณวะเออบางทีนะท่านผู้ชมนะมันก็จังหวัดนรกนะครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหนกกระจกหัวโปกช่องแรกไม่มาวะมีวายซะด้วยเคลือบแบบเคลือบทองแบบเหลืองอลามงามแท้เลยตะลึงกันเลยเมื่อกี้ ทำไมว่าไม่ได้คำนวณป่ะ พันแปดโอเคเลย เอ๋เอ๋โอ้ยยังได้หมุน จะ ยี่สิบเค หรือเปล่าเพื่อน หวังว่าดอกนี้จะติดคำนวณอีกนะ อุ้ยสวยงามลูกเคแล้วยังไงกับจงหัวบอกที่สองโอ้โหไม่มาเอาวะ โอเคไม่เป็นไรนะผู้ชม โอ้โหคือแบบรอบนี้คือคุ้มจัดนะครับผมได้ไป สิบห้าเค กันเลย กับ bet ห้าสิบโอ้โหก็นะรอบนี้ผมไม่แย่นะครับผมได้ไป สิบเก้าเค นะท่านผู้ชม โอ้โหคิดว่าจะแบบแต่ว่าค่อนข้างไหลในช่วงเวลานี้เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะเข้าพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะครับก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้เฮียก็ขอลากันไปก่อนเลยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะไป